ซ้อมใหญ่ เอาไปเตะกลับมาดิ
โอ้ยขึ้นไปสิ
ให้ป๊าขึ้นทำอะไร
ขึ้นไปหมดเลยพี่ยกพี่ยกเลย
เอาแล้วพี่ขึ้นไป พี่ลองขึ้นไปไปดูดู แต่พี่ลองขึ้นข้างบนดิ
หนีเล็กแล้ว
เอาพี่จับแรงๆดิ เอาพี่ขึ้นไปต่อย พี่จับขึ้นไปก่อน เอาพี่นำทัพขึ้นไปก่อนเร็ว พี่นำทัพขึ้นไปก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าจะขึ้นแล้วเอา
ลองจับลูกขึ้นหน่อย
ป๊าป๊าไม่ต้องจับลูกลูกจับเหล็กแล้วก็ลูกก็ดึงขึ้นไปเลยเห็นปะลูกทำได้เห็นไหม เห็นไหมป๊าป๊าบอกแล้วลูกทำได้เห็นปะ เอาหัวโมงเลย
ไม่ใช่ต่อย
เอาใจต่อย โอเค เอาต่อยสองสองมือดิ ยืนให้มันแบบ ทรงตัวก่อนระวังเท้ามันเหยียบเดี๋ยวมันหนีบเดี๋ยวมันเจ็บเท้านะเท้ามันแตกยกเท้าก่อน เอาเท้าออกก่อนเลยเดี๋ยวมันจะหนีบ เอา ยกไปยุ่งก่อนปั๊บหมุนปั๊บปั๊บหมุนหมุนเอาเท้าออกก่อน เอาเท้าออกโอเค เอา
เฮ้ย
มันหลุดเหรอ จะไปดูมันดิ จับแทงเข่าเดี๋ยวหมุนซ้ายแบบนี้ก่อน เอามือออกก่อนเอามือออกก่อนจับแขนปะ เอาโอเค ขึ้นไปเหยียบเลย ขึ้นไปเหยียบเหยียบได้เลยเนี่ย ขึ้นไปเหยียบกัน ขึ้นไปเหยียบได้เนี่ยเห็นปะเหยียบเลยนี่เหยียบตรงนี้ดิ ขึ้นไปเหยียบเหรอโอเค ต่อยเลย อืมอืมอืม
ได้แล้ว
เอาหัวมง <laughs>
ล่างมา
พอยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเราขึ้นได้
เอาไปเอาลูกบอลมาไป
ใช้น้ำเส้นเลย เดี๋ยวพี่เตดูป๊าป๊าดูเข้าแบบป๊าขึ้นไป
เอาแย่งบอลกับป๊าป๊าปะล่ะ
โอเค
เตะมา โอ้
นอนกลางขาแล้วก็นอนลง
โอ้กลางขาเข้าประตูเลย โอ้เกือบเข้าเลยเอาไปไหม โอ้ เอาไปเตะมา เอาเตะมา เอาถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยไปถอยไปอีกอีกอีก ถอยไปโอเคเตะมา โอเค เตะถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยอีกถอยอีก ถอยไปไกลอีกดิแบบป้าเตะเตะแรงหนู โอเค เตะมา โห แย่งบอลแบบป้าเตะมาอีกเตะมา เตะแรงแรง
แต่พี่เตะตรงนี้
โอเคเตะแรงแรงมาดิ เตะแรงแรงเราแย่งบอลกับป๊าป้าแล้วป๊าป้าแย่งแล้ว
ป้าพาลูกไปเล่นข้างนอก
เล่นไหน
ก็ออกไปสนาม
ใคร